โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำมือ Shadow ไทเทครับ มืองบประหยัดนะครับ มือเทพราคาประหยัด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีมือ Shadow ไทเทนะครับ เป็นมืออันนี้ วัตถุดิบนะครับ มีมือ Shadow ไทเท มือ Shadow ไทเท เอ็ม เจ็ด สองรูนะครับ รูว่างครับ แล้วก็มี Bite of Attack นะครับ แล้วก็มี Bite of Max Crit Rate นะครับ โอเค แล้วก็มีหินเจาะกลางนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ขั้นแรกคือต้องบวกให้ได้สูงๆก่อน โอเคครับ เริ่มแรกครับ เราจะทำการบวกก่อนนะครับ บวกเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ในการออฟแต่ละทีมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การบวกติดด้วยนะครับ อย่างอันนี้ค่าออฟแสนสองใช่ไหมครับ ใส่หินไปสิบเมตรครับ หินออฟสิบเมตรจะขึ้นมาเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสที่จะสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้คือ แปดสิบห้า นะครับ บวกศูนย์บวกสอง เราบวกเยอะๆเลยเอา จัดไปครับ สาม สี่ บวกห้า พอแล้วครับ บวกห้า โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความว่ายิ่งบวกสูงอะครับ โอกาสสำเร็จอะในการออฟอะมันจะเพิ่มขึ้นครับ เนี่ยครับ ใส่หินออฟไปสิบเมตรขึ้นมาเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รูแรกผมจะยัดเป็นออฟแม็กคีเลตเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เจาะรูนะครับ แม็กคีเลตจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าสำเร็จ อุ้ยตกใจนึกว่าจะแหก โอเคครับ รูที่สองต่อไป มันจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง จัดไปเลยครับ แอทแทก ครับ ยี่สิบห้า หน่วยครับผม สองแสนสี่ โอเค นี่นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูของกันนะครับ ตอนนี้ มือของผมนะครับ ความลับของ Max Cri Rate ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราออฟอะแต่ว่าเรายังไม่ได้เจาะนะครับ มันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะขั้น Shadow ไทเทออสเมียม หรือว่ามิทิลหรือว่าอาชิเดียมอะไรก็ตาม ออฟในรูที่ไม่เจาะมันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราเจาะปุ๊บ max cri มันจะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาเบิ้ลอีกรูนึงอะครับ เราหวังที่จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเราเบิ้ลซ้ำไปอีกรูนึงอะ จาก สองเปอร์เซ็นต์ อะไอ้จาก สามเปอร์เซ็นต์ อะมันจะกลายเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอางี้เอางี้ ง่ายๆก่อน max cri อะเรายังไม่ได้เจาะใช่ไหมครับ ไม่ได้เจาะแล้วเราออฟ max cri อะรูแรกมันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วถ้าเกิดรูสองเนี่ย สมมติตรงนี้เป็นรูว่างอยู่แล้วผมไปยัด max cri อีกรูนึงอะ มันจะได้ max cri เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเจาะอะแล้วก็จากสองรูเนี้ย ก็จะกลายเป็น max cri สองรูแล้วรูว่างหนึ่งรูใช่ไหมครับ max cri อะ มันจะขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วรูสุดท้ายถ้าเกิดเรายัด max cri ไปอีกรูนึงอะ ให้เป็น max cri สามรูอะมันจะได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นรูเดียวนะครับ เอางี้เป็นรูเดียวแล้วตรงนี้เป็นรูว่างนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ยังเป็นรูว่างอยู่ max cri รูเดียวถ้าไม่เจาะครับ มันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราเจาะปุ๊บ max cri เป็นสาม แล้วทีเนี้ยเราหวังว่าพอเราเจาะไปปุ๊บตรงนี้เป็นรูว่างแล้วจะเป็นรูว่างสองรูใช่ไหมครับ แล้วเราหวังว่าไอ้รูเนี้ยเรายัด max cri จะได้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับ พอยัดปุ๊บอะ max cri อะจะเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่หกนะครับ รูที่สองตรงเนี้ยมันจะได้แค่เพิ่มมาอีกแค่สองเท่ากับว่าเหมือนไม่ได้เจาะอะ และรูที่สามถ้าเรายัดเป็น max cri สามรูจากห้าเรายัดไปอีกรูนึงอะมันจะได้แค่เจ็ดนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ มันจะได้แค่รูแรกรูเดียวครับที่เยอะขึ้นมาหนึ่งเปอร์ เพราะฉะนั้นผมจะยัดแค่รูเดียวครับ รูแรก ได้สองรูผมจะใส่เป็น attack นะครับ โอเค แล้วต่อไปผมจะเจาะแล้วนะครับ ผมจะต้องใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ ใส่แล้วครับ แล้วก็ถอดออก แล้วผมจะเจาะแล้วนะครับ โอเค เจาะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ max cri ขึ้นมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็ Attack ยี่สิบห้า ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่สิบ แล้วครับ ถ้าเป็นออฟอื่นนะมันก็จะคงที่อย่างเงี้ยครับ อย่าง Attack เนี่ย ถ้าเราใส่สับ Attack จาก ยี่สิบห้า ของ Shadow เท นะ จาก ยี่สิบห้า จะเพิ่มเป็น สี่สิบ ครับ ถ้าเจาะ รูสอง ถ้าเกิดเรายัด Attack อีกก็จะเพิ่มอีก สี่สิบ เป็น แปดสิบ ครับ และรูสาม ถ้าเรายัดอีกเป็น Attack อีกอ่ะ ก็จะเพิ่มอีก สี่สิบ ครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะไม่เหมือน max cri นะครับ เออ max cri มันจะเพิ่มได้แค่รูแรกรูเดียวที่เจาะครับ โอเค แล้วต่อไปผมยัดต่อเลยนะครับ อืม สี่แสนแปด อ่ายังมีตังค์อยู่ครับ ทีนี้ข้อควรระวังของการ ยัด รูซ้ำเดิมครับ โอกาสสำเร็จจะลดลงนะครับ ถ้าเป็นรูซ้ำเดิมนะครับ โอกาสสำเร็จจะลดลงครับ เหลือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ข้อควรระวังคือถ้ายัดไปแล้ว ทำไมผมถึงไม่เอาแม็กคีมาใส่รูสอง เพราะว่า ถ้าผมเอา Attack รูแรกแล้วแม็กคีมาใส่รูสอง ถ้าเกิดว่าผมยัดรูที่สามแหกอะแม็กคีรูที่สองผมจะหายไปครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเอาแม็กคีไปใส่รูแรกครับ และ Attack มาใส่รูที่สองเพราะ Attack มันถูกกว่าครับ ผมกดแล้วนะครับ โอเคสำเร็จครับ แล้วเราก็ได้มือเทพมานะครับ เย้ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปบวกให้สูงๆก่อนนะครับ ตอนนี้มือของผมจะเป็น Max Rate สามครับ Attack แปดสิบ แอม เจ็ด ครับ ทำไมผมถึงเลือกเป็นอันนี้ เอาใส่เลยครับนี่ ทำไมผมถึงเลือกเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมใส่ Shadow Taite เป็น Aqua อยู่ครับ Aqua Crystal ซึ่ง Shadow Taite อ่ะ มันจะ Attack มันจะน้อย กว่าขั้นซิกกว่าขั้นมิทิวใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะเอา Attack ตรงมือครับ ตรงเนี้ยแปดสิบหน่วยนะครับ มาโป๊ใส่อันเนี้ยครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ อ่า ดูขั้นซิกนะครับ เอ่อ ผมต้องวาร์ปก่อนหนึ่งทีแก้บั๊ก โอเค เป็นธนูขั้นซิกนะครับ เดี๋ยวให้ดู ธนู ธนูขั้นซิก อ่า ดูขั้นซิกก่อนครับ อย่างธนูขั้นซิกนะครับ มันจะ Attack บวกห้า มีไหม ของผมมันบวกห้า มีครับ อ่า Attack บวกห้าครับ อยู่ที่สองร้อยหกหน่วยครับ ธนูซิกบวกห้าอยู่ที่สองร้อยหกหน่วยนะครับ เพื่อนๆ จำไว้ก่อน แล้วก็เป็นขั้น เอ่อ มิทิว ผมไม่อยากจะเทียบกับมิทิวเลย เพราะว่ามิทิวมันแรงกว่ากันเยอะครับ สองร้อยหกหน่วย มิทิวบวกห้ามันก็จะแรงไปอีกอะ ไม่มีครับ โอเค เอาขั้นซิกนะครับ ขั้นซิกมันสองร้อยหกหน่วยใช่ไหมครับ แต่ว่าธนูของผมอันเนี้ยบวกห้า มันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเองครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอามือ แต่ว่าออฟของผมตรงเนี้ยมันเทพกว่าซิกแน่นอน แล้วใบออฟก็ถูกกว่าครับ คี damage ก็ถูกกว่าครับ ผมก็จะเอามือตรงเนี้ยที่ได้ Attack แปดสิบอะมาโป๊ใส่อันนี้เลยครับ มันจากสองร้อย จากหนึ่งร้อยสามสิบหกบวกอีกแปดสิบเป็นสองร้อยสิบหกครับ แค่นี้ก็มากกว่าซิกแล้วครับ เออ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะได้ option ที่โหดกว่า มือ อ่า ธนูจะได้ option ที่โหดกว่าครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับมือครับ ออฟสวยงาม ตามท้องเรื่อง ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mask Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ